อืม เขาบอกว่ากินมะนาวสดๆมันจะไม่เปรี้ยวผมจะมาลองดูนะครับมันจะเปรี้ยวไหม ปลาร้าแซ่บมากเลยนะเนี่ย ลูกนี้ก็ได้เนาะ อืม มันไม่เปรี้ยวจริงๆแล้วเปลือกก็ไม่ขมนะถ้าเด็ดสดๆมากินนะทุกคน ผมไปเห็นเขากินกันเนาะใน TikTok ในอะไรที่เขาลงผมยังแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ เนี่ยแหละพิสูจน์แล้วทุกคน พิสูจน์แล้ว ยุงกัดผมอีกแล้ว พิสูจน์ให้ดูแล้ว ไม่ขมอร่อย อืม แล้วอันนี้มะนาวแป้นด้วยนะ มะนาวแป้นด้วย และที่สำคัญนะทุกคน เปลือก ไม่ขม อืม อร่อยเฉย อืม อืม ได้เทคนิคกินมะนาวละ เพราะผมเป็นคนชอบกินมะนาวนะทุกคน แต่กินทีไรรู้สึกว่า มันเปรี้ยวมาก เออกินแบบนี้อร่อย อืม อืม แนะนำเลย สองลูกแล้วเนี่ย เนี่ยต้องเด็ดมาสดๆนะ สดๆนะ ดู เปลือกมันไม่ได้แบบว่าขมแบบ อันนี้เลยอ่ะแบบมันอร่อยอ่ะมากินกับน้ำจิ้มแล้วอ่ะ อืม ถึงว่าเขากินกัน ผมพิสูจน์ให้แล้วนะทุกคน มันไม่เปรี้ยวจริงๆ เม็ดเยอะมาก อืม สายมะนาวถูกใจสิ่งนี้นะครับ สำหรับน้ำจิ้มของผมนะ ผมใช้ปลาร้า มันอ่าพริกแล้วก็ ผงชูรส น้ำตาลแค่นั้นเอง อร่อย อืม เทคนิคการกินมะนาว มันเป็นแบบนี้นี่เอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมมาพิสูจน์เนาะมาพิสูจน์ว่า กินมะนาวจากต้นเลยอ่ะมันจะเปรี้ยวไหมแล้วเปลือกมันจะขมไหมสรุปว่า มันไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วเปลือกมันอร่อย เปลือกมันอร่อยเฉยทุกคน นะ เปลือกอร่อยเลยอ่ะอย่าตัดอย่าอย่าไป ปลอกเปลือกนะอร่อย จะว่าไม่เปรี้ยวเลยก็เป็นไปไม่ได้มันจะเปรี้ยวนิดๆ แต่มันไม่ถึงกับเปรี้ยวจัดอ่ะ ไม่เหมือนมะนาวที่เราแบบ เด็ดมานานแล้วอะไรเงี้ย ยุงกัดผมแล้วทุกคน แซ่บสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวนมะนาวนะครับ สวยไหมครับทุกคนสวนมะนาว หลังบ้านนะครับ ใครที่บอกว่างูกลัวมะนาวนะครับไม่จริงครับผมเห็นงูเขียวตอมตามต้นมะนาวเต็มเลย